โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบเล่นบาคาร่าทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเจาะไข่แดง Channel V4 นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสอบถามแนวทางนะครับ เทคนิคต่างๆ การวางแผนการเล่นการเลือกห้องปัญหาจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับ ก็แอดเฟซผมมาแล้วกันเคกวินนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นเว็บเดียวกันกับผมค่ายเดียวกันกับผมนะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยนะครับ ก็อย่าลืมแอดมาพูดคุยสอบถามแนวทางกันได้ที่เฟซของผมนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่กับ ct855.casino นะครับ โอเค ผมเติมเงินมาละ 8,000 นะฮะเป็นเว็บตรงที่ผมเล่นอยู่ช่วงนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บตรงเล่นอยู่ก็สมัครด้วยตัวเองเลยนะครับ ct855.casino นะครับ วันนี้ผมมากับสูตรนะครับ เทคนิคล่าเสือขี่มังกรนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปแรกแล้วกันนะฮะที่ผมจะเล่นเสือมังกรนะครับ โอเค ดูก่อน น่าจะมีแค่2ห้องนะครับ ห้องนี้ไม่สวยนะ มีอยู่2ห้อง2โซนนะฮะห้อง cloud นะฮะ โซน cloud 1ห้องนะครับโซน global 1ห้อง ยุโรปมีไหม ยุโรปไม่มีโอเคดังนั้นผมเอาห้องนี้แล้วกัน
Welcome to Dragon Tiger. You are on seat number 8.
โอเค ทีนี้นะครับสูตรให้ดูนะฮะแทงตามแต้มที่ชนะนะครับถ้าแต้มชนะเป็น1 2 3 4 5 6ให้แทงแดงนะครับ ถ้าแต้มเป็น7 8 9 10แจ็คแหม่มคิงนะฮะให้แทงน้ำเงินนะครับโอเคผมน่าจะจำไม่ได้นะต้องเปิดไว้ตลอดแล้วกัน
No more bets.
ผมมาได้ทุน 8,000 ผมเล่นไม้ละ เท่าไหร่ดี500ก็พอ ฝั่งชนะนะครับ แต้มเป็นคิงนะครับ13แต้มให้แทงน้ำเงินนะครับโอเค ไม้นี้ผมไปที่เสือแล้วกัน500นะครับเรียกน้ำเงินแล้วกันเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับ
Bet successful.
ยังงงนะครับบางท่านนี้
No more bets, please.
ติดเล่นบาคาร่ามานะครับพอมาเล่นเสือมังกรนะ บาคาร่าน้ำเงินจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแดงจะอยู่ฝั่งนี้นะแต่เสือมังกรนะฮะ มังกรแดงจะอยู่ฝั่งนี้น้ำเงินจะอยู่ฝั่งนี้เอาไม้แรกผมเสียไป ไม่เป็นไรครับ8นะครับให้ไปน้ำเงินโอเค ทบไปครับ
Bet successful.
วันนี้วันที่28นะครับเมษายนบ่าย 3:43 นะครับ
No more bets, please.
เมื่อกี้ผมก็ไปเล่นบาคาร่ามานะกำไรประมาณ 5,000 กว่านะครับแต่ผมมาเสียเมื่อกี้นี่นะ <laughs> ไปครับลุยครับ โอเค โอเคโอเค อ้าวผมแทงผิดฝั่ง <laughs> <laughs> พักก่อน ไม่ใช่เพื่อนๆหลงนะผมก็หลงเหมือนกันเอาไหม <laughs> แทงผิดฝั่งบวกเฉยเอารอก่อน
No more bets, please.
ชินเหมือนกันนะผมไม่ค่อยได้เล่นเสือมังกรเลยนะ อยากลองให้อยากลองดู เมื่อกี้แทงผิดฮะดันบวกเอ้าแต้มชนะ4แต้มให้แทงแดงแดงอยู่นี่ <laughs> โอเค แดงอยู่นี่นะโอเค ชินไงเล่นบาคาร่าจนชินนะครับ
Bet successful.
ตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีไปฮะ ก็น่าจะเท่าทุนนะอ๋อได้กำไรมา500นะครับ เนี่ยมันก็รวมกับไอ้ที่ผมเล่นเมื่อกี้ด้วยฮะก็
No more bets, please.
เลย เดากำไรยากนิดนึงนะครับ มังกรมา โอ้โห สูตรบอกผิด2ไม้แล้วนะครับ ชนะเป็น9นะครับ9แต้มให้ลงน้ำเงินเหมือนเดิมโอเคทบไปครับ
Bet successful.
โอเคต้องจูนนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันสลับฝั่งกันฮะ ปกติน้ำเงินเราจะชินอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมล่ะแดงจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม โอ้ผมก็หลงเหมือน กันนะเมื่อกี้เนี่ยขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ
No more bets, please.
สูตรบอกผิด2ไม้แล้วนะครับ โอเค13แต้มนะครับคิงเข้า13ให้ไปไหน คิงให้ไปน้ำเงินโอเคไปที่น้ำเงินครับ
Bet successful.
เริ่มไม่หลงละ <laughs> กำไรตอนนี้น่าจะอยู่ที่ 1,000 นะครับ <coughs> โอ้โหไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ
No more bets, please.
คือมันมีเยอะเหมือนกันนะครับ ใครที่เป็นเซียนเสือมังกรก็แนะนำผมทีนะฮะแนะนำด้วยแล้วกัน โอ้โห2ไม้ติดแล้วครับ7แต้ม7แต้มให้ลงน้ำเงินเหมือนเดิมโอเคครับลงน้ำเงินเหมือนเดิม
Bet successful.
ผมเห็นเพื่อนๆบอกว่าเข้าดีนะฮะตัวนี้นะครับสูตรตัวนี้นะ สูตร เนี่ยเทคนิคล่าเสือมังกรนะครับ ล่าเสือขี่มังกรใครสนใจก็ แอดสาธุ 555นะครับผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับ
No more bets, please.
ก็เลยมาลองดูนะฮะ โดนครับไม้นี้6แต้มให้ลงแดงเหมือนเดิมครับ โอเคไปครับ
Bet successful.
ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 1,000 นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องเสือมังกรเท่าไหร่เคยเล่นบ้างครับแต่ไม่ได้แบบจริงจัง
No more bets, please.
ขนาดนั้นนะครับ มา สวยๆมาสวยงามครับมันดีนะผมว่ามันลุ้นแบบครั้งเดียวจบอะ7แต้ม ไปน้ำเงินนะครับโอเคไปครับ
Bet successful.
เล่นที่ฝั่งเสือนะครับ500นะครับ
No more bets, please.
มา ลุ้นใบเดียวมันดีนะผมว่า มาดิ โดนเหยียบครับ11แต้ม เป็นแจ็คนะครับแทงสีน้ำเงินโอเคทบไปครับ ทบไป
Bet successful.
ถ้าเป็นบาคาร่านะเข้าไพ่แบบนี้นะรวยตายเลยผมบอกเลย3ตัด3นะฮะ
No more bets, please.
มา ขอทุนคืนหน่อย ป้าบเข้าให้ครับโอ้โหก้าวเข้าสวยมาก ก้าวไปไหนก้าวไปไหนก้าวไปน้ำเงินเหมือนเดิมครับโอเคไปครับ
Bet successful.
ไปฮะลุยครับลุยครับผม ตอนนี้กำไรผมน่าจะอยู่ที่ ประมาณ 2,500 นะ
No more bets, please.
2,500 ประมาณนี้ครับ สวยๆมา4สวยงามครับโอ้โหเข้ารัวๆเลยตอนนี้2ไม้ติดนะครับผิดไม่เกิน1ไม้เลยนะเล่นง่ายดีนะฮะ เอาเมื่อกี้กี่แต้มละลืมดูครับ ดูดิ12นะ แหม่มเข้านะครับ แหม่มน่าจะแทงน้ำเงินนะครับไปที่ฝั่งเสือนะครับ
Bet successful. No more bets, please.
ไปที่ฝั่งเสือนะครับ มาดิ โอ้โดนเหยียบอีกแล้ว แจ็คเข้าน่าจะแทงน้ำเงินนะถ้าจำไม่ผิดโอเคแทงน้ำเงินครับทบไปครับ
Bet successful.
ตอนนี้กำไรผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะ 1,500 2,500นะครับ 2,500
No more bets, please.
โอเคมา ดิ ดีๆ โอ้โหเข้ารัวๆครับเข้าดีจริงๆนะผมยอมรับเลยนะกำไรผมตอนนี้ 3,500 อ้าวก็ลืมดูสกอร์อีกกู แหม่มเข้า โอเคแหม่มเข้านะครับไปที่เสือนะครับ500นะครับผมเดินแค่ 500นะครับเสียค่อยทบนะครับ
Bet successful. No more bets, please.
จิบกาแฟ นะ ถึง 15,000 เดี๋ยวผมหยุดเลย มาดิ โอ้โหชนครับ ถ้าเสมอนี้เราจะเสียนะครับเสือมังกรเนี่ย เสมอนี้จะเสียไปนะครับหยุดรอ1เกมครับ
No more bets, please.
อย่างงนะเพื่อนๆบางคนไม่เคยเล่นนะครับเสมอทำไมถึงเสียนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของเขานะครับ เสือมังกรนี่ถ้าเล่นนะฮะเสมอมันจะเสียนะครับ9แต้มให้ไปน้ำเงินโอเคครับไปที่เสือนะครับผมทบไปแล้วกันเพราะเมื่อกี้ผมเสียนะ
Bet successful.
ถือว่าเสียนะครับเมื่อกี้เนี่ย report มาเถอะ เอาเน็ตผมไปแล้วครับ สู่โลกกว้างแล้ว
No more bets, please.
เน็ตกูไปถึงอวกาศแล้วมา สวยๆมา กูเน็ตไปแล้วกู เอาคืนมา ตอนนี้กำไรน่าจะประมาณ 4,000 กว่านะครับอ้าวกูก็ลืมดูตลอดเลยนะครับ แหม่มเข้าแทงน้ำเงินครับ แทงที่เสือ500นะครับ
Bet successful.
อีกสักหน่อยผมหยุดแล้วกันตอนนี้ผมเล่นไป10 นาที
No more bets, please.
กว่าๆนะครับ โอ้โหไม้นี้เสือจะมาเลย โอ้โหมาจริงครับโอ้เข้ารัวๆเลยนะผมบอกเลยนะเนี่ยดูดิ ผิดน้อยมากครับ10แต้ม10แต้มให้ไปน้ำเงินเหมือนเดิมโอเคผมไปที่เสือแล้วกัน 500ครับ
Bet successful.
ตอนนี้กำไร ดูไม่ได้ เดี๋ยวนะทุน 8,000 ใช่ไหม 8,000 4,000
No more bets, please.
เกือบ 5,000 แล้วครับ จะมาอีกไหม โอ้โหมาอีกครับ สุดจัด โหดเกิน แจ็คเข้านะครับไปที่เสือเหมือนเดิมครับ
Bet successful.
เฮ้ย นี่แทงให้ดูนะเปิด report ให้ดูด้วยนะครับผมไม่ได้แทงลมนะแทงจริงๆนะครับ เนี่ย เข้าดีมากเลยนะครับ
No more bets, please.
นะ โอ้โห ยังเข้าไม่หยุดหย่อนครับตอนนี้7แต้ม7แต้มยังไปน้ำเงินอยู่ครับ โอ้โห
Bet successful.
เขาไพ่มังกรฮะแต่เป็นฝั่งเสือนะครับเอาไม่ make sense เลยอะ ผมลงไปที่เสือนะครับ500นะครับดูดิถูกรัวๆเลยครับตอนนี้
No more bets, please.
<coughs> มา โอ้ เกินผมบอกเลยเกินไปฮะถูกเกินไปฮะ ไปแดงนะครับ6แต้มเมื่อกี้นะครับไปที่ฝั่งมังกรนะครับ
Bet successful.
โหดเกินดูดิ1 2 3 4 5นะครับโอ้5ไม้ติดครับ หรือวันนี้ผมดวงดีนะวันนี้ผมเล่นบาคาร่าก็ถูกติดกันเหมือนกันนะครับ 5-6 ไม้เหมือนกันนะ มาดิ โอ้โห ตัดครับ8แต้มให้ไปน้ำเงินนะครับ แต่ไม้นี้ไม่ค่อยน่าไปน้ำเงินเลยนะ ทบไปครับ
Bet successful.
กลัวมันตัดเหมือนกันนะ คือชินกับบาคาร่านะครับ ถ้ามันขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยโห
No more bets, please.
อันตรายนะครับ มา ขอเน้นๆมา โอ้โห ผมว่าแล้ว เสียไป 1,500 นะครับ <coughs> เมื่อกี้ต้องเล่นน้ำเงินนะครับ เมื่อกี้คิงหรือแหม่มไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมทบไป 2,000 นะครับ
Bet successful.
เมื่อกี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ
No more bets, please.
เนี่ยเป็นคิงเข้านะครับ เราต้องเล่นฝั่งน้ำเงินนะ เฮ้ย โอเค สวยงามครับ ขออีกไม้เดียวครับ4แต้ม 4แต้มให้ไปแดงนะครับ ลงไปครับ
Bet successful.
ไม้นี้เข้าผมถอนทันทีครับ ให้ดูเลยนะครับว่าผิดไม่เกิน2ไม้จริงๆ ช่วงแรกนี่ผิดไม่เกิน1ไม้นะครับ
No more bets, please.
สูตรนี้โอเคเลยนะ สวยเลยครับสูตรนี้ แดงมาดราก่อน ดาก่อนโดนแดก โอ้4แต้ม ให้ลงแดงโอเคทบไปครับ
Bet successful.
เอ้ยเพิ่งชมไปอย่าเพิ่งผิดดิ เนี่ยหลุด2ไม้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ เท่านั้นจริงๆ เข้าผม
No more bets, please.
หยุด ทันทีครับ มาดราก่อนโอ้ยเนาะ โอ้ย3แต้มยังให้ไปแดงอยู่เอา เสียอีกละ รู้สึกว่าแพทเทิร์นน้ำเงินมันจะขึ้นยาวนะครับ
Bet successful.
ฝั่งเสือเนี่ยถ้าได้ขึ้นนะขึ้นยาวนะครับ
No more bets, please.
โอ้โหผมเสีย2ไม้แล้วนะเนี่ย ถ้าหลุด3ไม้เอาไงดีเนี่ยเรา เข้าเถอะดราก่อน จัดมา จัดมา โอเคครับพอเลย โอ้ย สุดยอดนะครับ สูตรเข้าดีมากครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูเลยนะ เนี่ย ตั้งแต่เกมไหน โอ้โห เดี๋ยวนะ เนี่ยครับตั้งแต่
No more bets, please.
ดูดิ ผิดน้อยมากครับผิดคือผิดแค่ไม้เดียวจริงๆฮะถ้าคุณแบ่งเงินไว้ดีนะครับ ทบสบายเนี่ยตรงนี้บวกยาวเลยครับ 1,000 2,000 3,000โอ้โหบวกยาวมากครับ กับสูตรอะไรเนี่ยเทคนิคล่าเสือขี่มังกรนะเข้าดีจริงๆครับผมเป็นคนไม่เล่นเสือมังกรนะครับเพื่อนๆทราบกันดีนะคนที่ติดตามช่องผมนะครับแต่ผมอยากลองดูนะครับเห็นเขาบอกเข้าดีนะครับ โอ้เข้าดีจริงครับโอเคเดี๋ยวไปถอนเงินกันเลยใครอยากได้สูตรนะครับ
No more bets.
ก็แอดสาธุ555นะครับเดี๋ยวผมถอนเงินก่อน ถอนหมดเลย ก็คือจริงๆนะครับบางทีเพื่อนๆเอาไปใช้นะผมพูดทุกคลิปเลยนะครับ บางคนก็เข้าบางคนก็ไม่เข้านะครับฉะนั้นนะครับคุณควรจะแบ่งเงินให้ดีนะครับในกรณีที่บางทีสูตรมันไม่เข้านะครับเพราะว่าผมไม่เคยให้เครดิตสูตรไหนที่ 100% นะครับคือมันมีขึ้นมีลงมีถูกมีผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ว่าถ้าเราจัดการเงินไม่ดีนะครับเราจะไม่มีโอกาสตามคืนมานะครับในกรณีที่สูตรเข้าไม่ค่อยดีนะครับแต่ผมเงินเข้าแล้วแต่สูตรผมนะตอนผมเล่นนะเข้าดีมากเลยนะครับผิดไม่เกิน2ไม้จริงๆนะช่วงแรกนี้ผิดไม่เกินไม้หนึ่งเลยมีถูก5ไม้ติดด้วยนะครับก็คือสูตรมัน ค่อนข้างโอเคนะผมมองว่าให้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน คลิปนี้ผมให้สูตรนี้ 75% เลยนะครับใครที่อยากลองใช้นะครับแอดสาธุ55เท่านั้นนะครับโอเคยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับช่อง <coughs> เจาะไข่แดง V4 นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกดติดตามไว้นะครับผมจะนำคลิปดีๆสูตรดีๆนะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันตลอดแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ